กลับมาติดตามกันเลยนะคะสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะมาคุยกันว่าเงินลงทุนนะคะหรือว่า Global Fund Flow ตอนนี้กำลังจะหมุนไปที่ไหนนะคะร่วมพูดคุยพร้อมกันค่ะกับทางด้านของคุณกิตติคุณ ธนรัตน์พัฒนกิจนะคะซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลจาก Morningstar Research ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนของเงินลงทุนนะคะ ถามก่อนว่าคำว่า global fund flow เนี่ยนะคะ จริงๆ แล้วความหมายของมันคืออะไร แล้วก็ทำไมระยะหลังๆ เราถึงได้ยินคำนี้มากขึ้นนะคะ
ครับเพราะว่าจริงๆ global fund flow เนี่ยก็เป็นลักษณะของการดูการเคลื่อนไหวของเงินลงทุน
ค่ะ
นะครับหลักๆก็เขาจะเน้นดูในส่วนของเงินลงทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์หลักๆอาทิเช่นหุ้นนะครับตราสารหนี้นะครับ
อืม ค่ะ
commodity สินค้าโภคภัณฑ์พวกเนี้ยเขาก็อยากจะดูว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนให้ความสนใจ
ค่ะ อ
ไปลงทุนในสินืทรัพย์ประเภทไหนเพราะว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยก็จะให้ความเสี่ยงและผลตอบแทนที่แตกต่างกัน
ม ค่ะ
มันก็จะพอจะสะท้อนความต้องการแล้วก็ความรู้สึกความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อสินทรัพย์ประเภทนั้นๆได้
อื
นะครับฉะนั้น
ม
แล้วเมื่อเวลาเงินมันไหลไปรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยโอกาสที่ราคาของสินทรัพย์ชนิดนั้นเนี่ยจะสูงขึ้นเนี่ยมันก็มีมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นมันก็เหมือนกับพอมีประสงค์มี demand เยอะๆเนี่ยใช่ไหมครับมันก็จะราคามันก็จะขึ้นงั้น
ค่ะราคาก็ขึ้น อืม
ผลที่ตามมาคือกำไร
อือฮึ
สำหรับคนที่ลงทุนอยู่ในทรัพย์สินประเภทนั้นๆนะครับ
ค่ะ เขาก็เลยให้ความสนใจกับเงินเหล่านี้แหละว่ามันจะไหลไปที่ไหน
ถูกต้องครับ
แล้ว Morningstar เองนะคะมีการประเมินภาพของ Global Fund Flow ณ ปัจจุบันไว้ยังไงบ้าง
ในส่วนของทาง Morningstar เนี่ยเราทำ
ค่ะ
Global Fund Flow ออกมา 2 ปีติดกันแล้วนะครับตอนนี้เรามองภาพทั้งโลกเลย
ค่ะ อือฮึ
โดยการที่เราเนี่ยใช้ข้อมูลในส่วนของ กองทุนรวมเป็นหลักเพราะว่ากองทุนรวมเป็น
ค่ะ
part ใหญ่ของเงินลงทุนของนักลงทุนรายย่อย
อือฮึ
นะครับทั่วโลกเลยเราเก็บข้อมูลแล้วเราก็ศึกษาดูว่าปัจจุบันเนี่ยเงินมันไหลไปในส่วนภูมิภาคไหนหรือทรัพย์สินประเภทไหน
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งในปี 2013 ที่ผ่านมาเราทำสรุปออกมาแล้วก็เมื่อต้นปีเราเพิ่งทำผลการวิจัยออกมาจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย ปีที่ผ่านมานะครับสินทรัพย์ของกองทุนทั้งโลกเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสัก 23 ล้านล้านเหรียญ
อื
US ดอลลาร์เนี่ยนะครับก็โตขึ้นมาจากปีก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสัก3ล้านล้านเหรียญนะครับเงินส่วนใหญ่ที่มันเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นได้ว่าเข้าไปในส่วนของตราสารทุนหมดเลย
ม ค่ะ อืม ก็คือสีน้ำเงิน
นะครับโดย part ใหญ่สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินคือหุ้นหมดเลยนะครับเป็นกว่า 60% เนี่ย
คือหุ้น อื ม ค่ะ
เข้าไปที่ ตราสารทุนหรือหุ้นเนื่องจากอะไรครับเนื่องถ้าเราย้อนกลับไปปี
ค่ะ
2013 ที่ผ่านมาเป็นปีที่ดีของตลาดหุ้นโดยเฉพาะในประเทศตลาดที่พัฒนาแล้วนะครับซึ่งเป็นฐานเงินใหญ่เลยนะครับอย่างยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกาในยุโรปหรือในญี่ปุ่นเองครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของแต่ละที่เนี่ยโตขึ้นมาสัก
พัฒนาแล้ว ค่ะ อือฮึ
30% ในอเมริกาในญี่ปุ่นเอง
อืม
50% คนที่ลงทุนเนี่ยก็เริ่มเห็นโอกาสกันตรงนั้นความเชื่อมั่นตัวเลขทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมานะครับก็เงินก็เลยไหลไปในสินทรัพย์ประเภท
ค่ะ
ตราสารทุนหรือหุ้นค่อนข้างมาก
อือหือ
ซึ่งก็จะกลับกันกับในช่วงอดีตหลังจากซับไพรม์ที่ผ่านมา 4-5 ปี ซึ่งจะมีเงินไหลเข้าไปใน
ตราสารหนี้
ตราสารหนี้เป็นหลักนะครับก็เป็นปีแรกหลังจากซับไพรม์เลยก็ว่าได้ที่เงินไหล
อื ม ค่ะ
flow กลับเข้ามาในตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างเยอะนะครับ
อือหือ และในส่วนของประเทศไทยเองล่ะคะเราได้อานิสงส์จากโฟลว์ตรงนั้นมายังตลาดหุ้นบ้างหรือเปล่า
จากตรงนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วคงไม่ใช่เรานะครับแต่ว่า
ค่ะ
เราได้มาก่อนหน้านั้นแล้วคือตั้งแต่หลังจากซับไพรม์มาเนี่ยตั้งแต่
อืม
2009 2010 11 จนถึง
ค่ะ
12 เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ผมเชื่อว่า fund flow เข้ามาในตลาดไทยเยอะมากนะครับแต่ว่า
อือฮึ
ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆช่วงต้นปีเนี่ยเรายังเห็นอยู่
ค่ะ
ในส่วนของตราสารหุ้นนะครับตราสารทุนแต่ว่าพอกลางปีเป็นต้นมาเราจะเห็นเงินไหลออกไปหมดเลย
อื
นะครับก็
ม
เรายังไม่ค่อยได้อานิสงส์จากตรงนี้สักเท่าไหร่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราก็เกิดสถานการณ์ที่ไม่ค่อยแน่นอนด้วยในบ้านเมืองเรา
ค่ะ
นักลงทุนต่างชาติเองหรือนักลงทุนในเมืองไทยเองก็เกิดความกังวลยังไม่มีความมั่นใจในการลงทุนสักเท่าไหร่
ค่ะอือฮึ
นะครับ
ข้อมูลอะไรที่เป็นตัวสะท้อนว่าเงินเนี่ยไหลมายังในส่วนของตราสารทุนหรือหุ้นในประเทศพัฒนาแล้วมากกว่าแล้วก็ไหลออกจากบรรดาตราสารหนี้ทั่วไปด้วยค่ะ
ในส่วนของ Fund Flow เนี่ยแหละครับที่เรากำลังพูดถึงก็คือในส่วนของ เงินที่นักลงทุนเนี่ยใส่เข้าไปในส่วนของกองทุนที่ลงทุนในมีนโยบายลงทุนในหุ้น
กองทุน ค่ะ
นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกคือโตกว่า จากปีที่ผ่านมาจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นสัดส่วนที่ลงทุนในตราสารหนี้ค่อนข้างเยอะแต่ปีนี้เนี่ยในภาพรวมนะครับของทั้งโลกเนี่ยลงทุนในตราสารทุนเยอะกว่า
อืม ค่ะ
60% ของเงินที่โฟลว์เข้ามาทั้งปีที่แล้วประมาณสัก1ล้านล้านเหรียญเนี่ยของทั้งโลกที่เงินเม็ดเงินสุทธิ
อืม ค่ะ ไปในตลาดหุ้น
นะครับเข้าไปในตลาดหุ้น
อือฮึ
นะครับ
แล้วส่วนใหญ่เวลาเขาเข้ามาในส่วนของตลาดทุนเนี่ยกองทุนที่เป็นต่างประเทศเขานิยมแบบ passive fund หรือว่า active fund ยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศนะครับกองทุนที่ได้รับความนิยมจริงๆเลยเป็นกองทุนที่มีนโยบายลงทุนคือ track index ก็คือ passive fund ครับเชิงรับแต่นี้เนี่ยด้วยไซส์เนี่ยครับมัน
อืม
ปัจจุบันเนี่ย สัดส่วนเนี่ยมันได้อานิสงส์จาก ETF ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยกองทุนที่บลจ.ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือ Vanguard เนี่ยก็เป็นบลจ.ที่เน้นทำแต่
อืม
passive fund ทำ ETF เป็นที่หนึ่ง
เป็น ค่ะสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ
เป็นสไลด์ก่อนหน้านี้ทีนี้เนี่ย ในส่วนของเมืองไทยเองนะครับกองทุน passive fund เนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่
อืมเพราะอะไรคะ
นะครับ ข้อดีของ passive fund คืออะไรก็คือในเรื่องของค่าฟรีแล้วมันเข้าใจง่าย
อ่าฮะ
นะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยในต่างประเทศค่อนข้าง concern ในส่วนของเรื่องค่าธรรมเนียมค่อนข้างเยอะว่ามีการเก็บค่าธรรมเนียมถูกหรือแพงเพราะอันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนเห็นชัดเจน
อืม ค่ะ อืม
นะครับทำให้ความนิยมในส่วนของกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนแบบ passive fund เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อือฮึ
ในส่วนของเมืองไทยเองความชัดเจนตรงนี้มันยังไม่ค่อย
เห็นชัด
เห็นชัดสักเท่าไหร่นักลงทุนเองก็อาจจะยังไม่ได้รับข้อมูลตรงนี้มาก
ค่ะ
ก็เลยอาจจะยังชอบลงทุน
แบบ Active
แบบ active fund มากกว่า
อือฮึ
ใช่แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วนะครับก็ยังดีเบตกันอยู่นะครับว่าจริงๆ active ดีกว่าหรือ passive ดีกว่าเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเราเลือก
ค่ะ
active ที่ถูก
อ่าฮะ
outperform เนี่ยเราก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่า
มันก็คือความคุ้มค่า
ดัชนี มันก็ใช่ถูกต้อง
กับค่าธรรมเนียมที่เราเสียไป
ถูกต้องครับแต่ว่ามันก็ยากอีกตรงที่ไม่รู้เราจะเลือกถูกหรือเลือกผิดนะครั่บฉะนั้นนักลงทุนในต่างประเทศก็มองว่าถ้าเราไม่ต้องการความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยเราไปแบบ
ใช ค่ะ
passive fund แล้วก็ตามตลาดไป นะครับก็จะได้ผลตอบแทนที่ล้อไปกับดัชนีแล้วก็ได้ค่าธรรมเนียมที่ถูก
ค่ะ ดัชนี ต่างกันเยอะไหมคะค่าธรรมเนียมระหว่าง Passive กับ Active นะคะ
ครับในต่างประเทศเนี่ยนะครับโดยค่าเฉลี่ยกองทุนหุ้นนะครับ
อือฮึ
เขาจะเก็บค่าธรรมเนียมที่เป็น Active Fund เนี่ยค่าจัดการอยู่สักประมาณ 1.5 ถึง 1.75%
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น Passive Fund เนี่ยเขาเก็บแค่ 0.3 ถึง 0.5 0.6 เท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งจะได้
ต่างกันเยอะมาก
ต่างประมาณ 1%เลยนะครับซึ่งได้เปรียบไปเลย
อืม
1%ยิ่งถ้าในไลน์ของ
ค่ะ
ETF เนี่ยต่ำมากบางที่เก็บ 0.2 ด้วยซ้ำไป
อือฮึ
นะมันจะถูกมาก ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เราเหมือนเราได้แต้มต่อแน่นอน เราไม่ต้องจ่ายแพงกว่า
อืม
นะครับส่วนของไทยเองเนี่ยในไลน์ของ passive fund นะครับเรายังเห็นที่เก็บอยู่ที่ระดับประมาณ 7 0.7 โทษทีครับ
ค่ะ 0.7%
0.7 ถึง 1%ใช่
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยความต่างในขณะที่ active fund เก็บประมาณ 1 1ถึง2ใช่ฉะนั้นมันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ถึง 2 อือฮึ
และนักลงทุนอาจจะยังไม่ค่อยได้รับข้อมูลตรงนี้มากนักก็เลยอาจจะยังไม่เห็นประโยชน์
อืม ค่ะ
ครับ
และอย่างข้อมูลใน Morningstar เนี่ยเวลาเรา ดูเรื่องของการจัดระดับกองทุนรวมดูเรื่องของผลตอบแทนย้อนหลังเราจัดการลบเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผลตอบแทนใช่ครับผลตอบแทนพวกนี้มันจะถูกสะท้อนอยู่ใน
เป็นเน็ต
NAV
อื
อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็จะทราบในรายที่เป็นแบบสุทธิแล้วว่าเราได้เท่าไหร่
ม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราอยากจะเจาะลึกลงไปดูในส่วนนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนั้นก็มีอยู่บนเว็บไซต์เช่นเดียวกัน
อือฮึ อืม ก็หาดูได้เกี่ยวกับค่าธรรมเนียม
นะครับ หาดูได้ครับ มันจะชื่อว่าเป็น management fee หรือค่าธรรมเนียมการจัดการ
ค่ะ อือฮะ
นะครับ หรือว่าเป็นแบบ total expense ratio ไปเลยก็ได้นะครับ
อืมเปรียบเทียบกันเลย
เปรียบเทียบกันเลยเก็บทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
ก็ได้เหมือนกัน
management fee นะครับaudit fee ค่าตรวจสอบต่างๆ
อืม
ค่าโฆษณาทุกอย่างจะอยู่ในนั้นหมดเลยนะ
exit fee ค่ะแล้วทำไมต่างประเทศถึงนิยมการใช้กองทุนรวมมากกว่าการลงทุนด้วยตัวเองเพราะว่าต้องยอมรับว่านักลงทุนบ้านเราหลายๆคนก็ยังเชื่อในการลงทุนด้วยตัวเองมากกว่าจะใช้กองทุนรวมอะค่ะ
ครับในส่วนของ กองทุนรวมในต่างประเทศเนี่ยที่รายย่อยชอบใช้เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากทรัพย์สินมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับสินทรัพย์ยกตัวอย่างหุ้นเนี่ยครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ในต่างประเทศจะมีเป็นหมื่นๆหลักทรัพย์เลยฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนไม่มีเวลามาเลือกหรอกครับว่าเรา
อืม
เลือกหุ้นถูกหรือเลือกหุ้นผิดฉะนั้นเขาก็เลยอาศัยกองทุนรวมซึ่งมีข้อดีอย่างที่เราเคยคุยกันว่ามีผู้จัดการกองทุนนะมีที่คอยมีเวลาดูให้เรามีประสบการณ์
ค่ะ อือหือ อือหือ
ฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนขาดสามสิ่งนี้แน่นอนเขาก็มองหาคนที่จะมาช่วยบริหารเงินทุนให้เขาได้
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วอย่างประเทศไทยเองนะตอนนี้เองก็ถือว่าเรื่องของกองทุนรวมก็ได้รับความนิยมมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะถ้าดูจากข้อมูลของเรา
ถูกครับ ฐานผู้ลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆสินทรัพย์ที่
อืม
มูลค่าอุตสาหกรรมก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆนะครับปีนี้เนี่ยก็ยังโตอยู่ประมาณที่ประมาณ
ค่ะ
6%
อือหือ
ครับก็จะบอกว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากผลตอบแทนบ้างแต่จริงๆผลตอบแทนมีส่วนน้อยมากในปีนี้
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ย ก็เป็นเงินจากนักลงทุนแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังไหลเทไปในส่วนของเราตรงข้ามกับโลกเขานะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือปัจจุบันเนี่ยในปีนี้เนี่ย เงินเข้ามาในกองทุนรวมกว่าประมาณ 500,000 ล้านบาท
ค่ะ
4 เดือนที่ผ่านมานะครับก็กว่า
อือหือ
90% เนี่ยมันไปที่ตราสารหนี้
อืม
นะครับไปตราสารหนี้แล้วก็อีกนิดหน่อยที่มาที่เป็นตราสารทุนหรือหุ้นนะครับแต่ที่เป็นหุ้นก็ไม่ใช่ไทยอีกนะครับเขาก็เน้นไปลงทุนหุ้นในต่างประเทศกัน
ค่ะ อือฮะ ค่ะ
นะครับหุ้นไทยก็ยังถูกนักลงทุนในเมืองไทยมองข้ามไปอยู่
อืม
นะครับก็ เนื่องด้วยสถานการณ์ด้วยนะครับ
ทางการเมือง
คนก็ยังลังเลบลจ.เองก็ทยอยออกกองหุ้นในต่างประเทศออกมา
ต่างประเทศ ค่ะ
เพื่อให้นักลงทุนเป็นทางเลือกในช่วงเวลานี้
อือฮึ เก็บเวลาไปลงทุนกองหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็มีแง่คิดเหมือนกันว่าก็มีทั้งแบบ passive แล้วก็ active ด้วย
เช่นเดียวกันใช่
อยากจะบอกนักลงทุนยังไงเวลาเขาเลือกไปพร้อมๆกับบลจของไทยที่จะออกไปลงทุนต่างประเทศอะค่ะ
ครับก็ในส่วนนี้ต้องดูนโยบายการลงทุนเป็นหลักเลยครับถ้า
อืม
เราไปลงทุนที่กองแม่เป็นแบบ passive อันนี้เราดูง่ายแน่นอนเราเปิดเช้ามาเราดู
ค่ะ
index ต่างประเทศที่เรากำลังลงทุนอยู่เราก็พอจะทราบแล้วว่าผลตอบแทนกองทุนเรามันจะอยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่
อือหือ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบ active เนี่ยก็แต่อาจจะเป็นส่วนน้อยหน่อยนะครับสำหรับบลจ.ไทยก็จะมีข้อดีนะครับแต่เราต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงนะว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่มันเกินกว่า
อือหือ อื ม
Index หรือน้อยกว่า Index ก็ตามแต่ว่าต้องเลือกนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนความเสี่ยงที่เราต้องดูเป็นพิเศษเนี่ยเวลาเงินมันไหล
ไปที่เดียวกัน
ไปที่เดียวกันเยอะๆเนี่ยตรงนี้เริ่มมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะเหมือนกับทุกคนมากันหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปช่วง
ช้าไปหรือเปล่า
ถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆเงินที่ flow เข้าไปในตลาดพัฒนาแล้วเนี่ยมันไปตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเราเองก็เพิ่งทยอยไปกันตอนต้นปีเนี่ยก็อาจจะไปช้ากว่าเขาในบางส่วนนะครับแต่ว่านอกเหนือจากตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นนะครับการลงทุนในกองทุนต่างประเทศนะครับ
อืมฮึ ค่ะ อืม
นโยบายการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินของกองทุนนั้นๆว่าเป็นยังไง
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็เรื่องของ ในส่วนของเศรษฐกิจทางต่างประเทศซึ่งเราเองก็อาจจะไม่ได้คุ้นเคยติดตามข่าวไม่ได้บ่อยนักนะครับสภาพตลาดในประเทศที่เราไปลงทุนอยู่มันก็มีผลต่อผลประกอบการ
อืม
ของกองทุนรวมเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
ยังให้ทิ้งท้ายแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาโอกาสสำหรับเรื่องของการใช้กองทุนรวมตามฟันฟลอที่กำลังไหลไปไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นหรือว่าในทวีปที่เป็นทวีปหลักๆอย่างยุโรปหรืออเมริกาญี่ปุ่นด้วยอะค่ะ
ครับก็ตรงนี้อยากให้นักลงทุนศึกษาหาข้อมูลให้เยอะนะครับแล้วก็จริงๆที่คนไปเยอะๆเนี่ยก็อันตรายพอสมควรลองกลับมาดู
ค่ะ อืม
โอกาสการลงทุนในบ้านเราบ้างก็ได้เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ไทยก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีที่ประมาณ
ค่ะ อืม
5% นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแย่เมื่อเปรียบเทียบกับตลาดต่างประเทศนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าคนที่มองหาโอกาสในช่วงสั้นๆเนี่ย
อืม
ก็อาจจะลำบากสำหรับตลาดหุ้นไทยนะช่วงนี้แต่นี้ถ้าผมยังเชื่อว่าถ้าการลงทุนในระยะยาวนะครับตลาดหุ้นไทยน่าจะยังพอมีโอกาสทางการลงทุนค่อนข้างเยอะแต่ก็อยากให้มองกองทุนรวมเป็นอีกหนึ่งช้อย
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ในการลงทุนนะครับ
นอกจากดูเรื่องของผลตอบแทนความเสี่ยงแล้วก็ดูเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วยประกอบการพิจารณานะคะนี่คือแง่มุมที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับเงินลงทุนที่กำลังไหลเข้าไหลออกไปอย่างหลากหลายพื้นที่ทั่วโลกใบนี้นะคะซึ่งหลักๆแล้วตอนนี้ก็ไหลเข้าไปยังตลาดหุ้นของประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะทั้งอเมริกายุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเองนะคะซึ่งก็ไหลมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเห็นกองทุนไทยนะคะยังคงออกไปลงทุนต่างประเทศอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะใครที่อยากจะหาโอกาสแบบนี้ก็อย่าลืมพิจารณารอบด้านด้วย
ถูกต้องครับ
ส่วนเรื่องของการลงทุนแบบ passive หรือ active เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนของคุณผู้ชมเองด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเลือกกองทุนที่ไม่ใช่ดูแค่ผลตอบแทนดูความเสี่ยงแล้วก็ดูเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ Morningstar เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะสามารถให้ข้อมูลเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทางด้านของคุณกิตติคุณ ธนรัตน์พัฒนกิจนะคะซึ่งมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการแล้วนะคะวันนี้คุณผู้ชมเราจะทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote นะคะเรื่องของการทำเพื่อผู้อื่นนะคะส่วนใครอยากจะพูดคุยนะคะก็คลิกเข้าไปได้ที่เดิมค่ะ Facebook Smart Money _Money Channel นะคะวันนี้เฟิร์นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
The heart is happiest when it beats for others.
หัวใจจะเป็นสุขที่สุดเมื่อมันเต้นเพื่อคนอื่น นิรนาม